ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มก็วันนี้เรามาพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ วันนี้พอดีผมได้ทดลองดำนา ผมใช้ระยะห่าง แปดสิบเซนติเมตร ผมจะทดลองดูว่า ข้าวเขาจะแตกกอใหญ่ขนาดไหน แล้วก็จะให้ผลผลิตแค่ไหนนะครับผมอยากรู้ นะครับผมก็เลยทำแบบห่างๆห่างๆมากนะครับผมทำดูสามแถว ในที่นาแปลงข้างหลังผมนี่นะครับแล้วผมก็จะปูวัสดุนะครับที่เป็นเศษฟาง พวกน้ำหมัก แล้วก็พวก วัสดุที่ผม ไปหมักทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วนะครับเอามาลง ปูพรมเลยนะครับ อยากจะดูว่าข้าวเขาจะแตกกอมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้ข้าวเขากำลังอุ้มท้องนะครับ แต่ผมก็นำเสนอให้พี่น้องไปดูก่อนนะครับว่า อย่างน้อยได้เห็นกอของข้าวว่าใหญ่ไหม แต่ผมทำในนาเลยนะครับผมดำห่างกันแปดสิบเซนติเมตร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับของจริงนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ คนอื่นให้พี่น้องดูบริบทข้างบนก่อนนะครับ ข้าวกำลังแตกรวงนะครับก็เป็นข้าวนาปรังนะครับ ตอนนี้พาพี่น้องมาดูนะครับข้าวที่ผมทดลองปลูก ห่างนะครับถึงแปดสิบเซนติเมตรเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วผมก็ใช้วัสดุ นะครับ มาคลุมดิน นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องดูการแตกกอ ดูช่องห่างได้นะครับ นี่แหละครับ เกือบติดแล้วนะครับ แต่การแตกกอน่าจะ น่าจะหยุดนะครับเนื่องจากว่าข้าวกำลังเริ่มอุ้มท้องนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าแต่มันมันห่างแบบไม่ติดนะครับ พี่น้องดู แล้วครับห่างจริงๆเดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูนะครับ ดูดูดูข้างล่างนะครับ การแตกกอ นะครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องไว้ใกล้ๆ นะครับเป็นช่องทางที่ผมเดิน ห่างมากนะครับโดยเฉพาะตรงนี้นี่หนึ่งเมตรเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้หนึ่งเมตร นี่นะครับพี่น้อง หอยเชอรี่ก็เยอะนะครับแต่ข้าวมันสวยมันใหญ่มันแข็งแรงแล้วนะครับเขากินไม่ได้แล้ว นี่นะครับพี่น้องดูได้ อันนี้ผมทำเพื่ออยากจะรู้ว่า ข้าวจะสวยและก็แตกกอ นะครับ พี่น้องหาดูยากนะครับที่จะทำให้ดูลักษณะนี้นะครับยกเว้นว่าพวกที่ เขาทดลองปลูกในถุงพลาสติก ปลูกใน กระถางนะครับ อันนี้ผมทำในที่นาเลยนะครับให้ดู นะครับพี่น้องดูได้นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าแปลกนะครับ หาที่น่าแปลกแปลกตรงไหนนะครับ เขายังไม่ทันออกรวงเลยนะครับเขาอุ้มท้องแนวโน้มจะ ออกรวงหลังเพื่อนนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับดูได้ จะพาพี่น้องเดินดูอีกนะครับ ว่าข้าวที่เราทำห่างห่าง การแตกกอ เป็นอย่างไร นี่แหละครับ พี่น้องดู ดู ต้นใกล้เคียงอันนี้ผมดำแบบปกตินะครับ แล้วก็พี่น้องก็ดูได้เขาเริ่มออกรวงแล้ว นะครับ แต่ทีนี้ก็ ตัวนี้ยัง ยังไม่ได้ออกรวงเลยนะครับเขากำลังแตกกออีกด้วยซ้ำนะครับนี่ นี่แหละครับยังไม่ออกรวงเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบปัจจัย น่าจะ น่าจะมีโอกาสแตกกออีกนะครับหรือว่า เขาคิดว่าพื้นที่เขายังกว้างใหญ่ ยังจะ ออกรวงได้อีกเอายังจะแตกกอได้อีกก็ไม่ทราบนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ ดำประมาณแปดสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตร ให้พี่น้องได้ดูสดๆเลย นะครับว่าข้าวเป็นอย่างไรก็พี่น้องดูเองวิเคราะห์เองนะครับ ก็พี่น้องดูเศษวัสดุที่ผมลงนะครับ แมลงเต่าทองก็เยอะ นะครับ ก็พี่น้องดูเองนะครับ แล้วก็คิดเอาเองนะครับว่าผมดำห่างๆข้าวแต่กอนี่ใหญ่มากนะครับแต่ก็ออกรวงหลังเพื่อน ยังไม่เห็นวีแววว่าจะออกนะครับ แต่ก็กำลังตั้งท้องนะครับกำลังตั้งท้องแต่ของเพื่อนๆออกก่อนแล้วนะครับ ออกรวงได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของแปลงแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับให้ขวัญกำลังใจสุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ